สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านนักลงทุนผู้น่ารักทุกท่านนะครับ ท่านอยู่กับเหลาก่อนเกมนะครับผม ปิดท้ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ไปอยู่กับทางด้านของลาลิก้าสเปนนะครับ ปิดท้ายอาทิตย์แบบนี้นะครับ เป็นบาร์เซโลนานะครับ เจ้าบุญทุ่มนะครับ เปิดคัมป์นูนะครับ รับการมาเยือนของค้างคาวนะครับ วาเลนเซีย เตะกันที่คัมป์นูนะครับ อุณหภูมิ สิบเก้า องศา เตะกันตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับ ของเช้าวันที่ สิบแปด ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ถ้าโดนใจ บทวิเคราะห์แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ทางด้านเพจของเหลาร้อยหลานะครับ ก็กด Subscribe หรือกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องทางของ YouTube Channel ครับ เหลาร้อยหลาเช่นกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปดูทางด้านของ Asian Handicap กันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับ บาร์เซโลนานะครับ เตะกันตีสองนะครับ ทีมอันดับเก้าของตาราง ลาลิก้านะครับ เปิดมานะครับ เป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับ ต่อให้กับบาเลนเซีย แล้วก็ลงมาเหลือหนึ่งลูกนะครับ ทางด้านของบาเลนเซีย ถ้า ท่านลงทุนนะครับ นักลงทุนท่านไหนชอบราคาไหนก็จัดกันก่อนได้นะครับ แต่ก็ฟังบทวิเคราะห์ของเราไปประกอบการลงทุนได้นะครับผม วันนี้ ไปดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ของเหลาก่อนเกมครับ วันนี้เหลาให้ฟังนะครับ จากวาเลนเซียครับเดินทางไปที่บาร์เซโลนาสเปนนะครับ แคว้นคาตาลันก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ โดยที่จะนั่งรถบัสกันไปนะครับผมจากบาเลนเซีย ก็อาจจะมีเหนื่อยล้ากันบ้างนะครับ แต่แต่สำหรับบาเลนเซียผู้เล่นนะครับ ไม่ได้ มีทางด้านของ FIFA Day นะครับ ส่วนมากก็ฟิตเต็มร้อยนะครับ วันนี้ ไปดูการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ เมื่อ ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ เป็นบาร์เซโลนานะครับ ไปเยือนวาเลนเซียชนะได้ สามสอง บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับบาเลนเซียชนะอ่าเสมอกันไปนะครับ สองประตูต่อสอง บาเลนเซียเป็นเจ้าบ้านนะครับ ชนะบาร์เซโลนาได้นะครับ สองศูนย์ บาร์ซ่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เจ้าบ้านชนะบาเลนเซียได้ ห้าสอง เลยนะครับ บาเลนเซียมาเยือนในปี สองพันสิบเก้า บาร์ซ่าเจ้าบ้านก็บาเลนเซียนะครับ ชนะได้แล้วก็เก็บ อ่า แล้วก็ชนะได้นะครับในบอลถ้วย แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ บาร์เซโลนาเจ้าบ้านเสมอกับบาเลนเซียนะครับ สองประตูต่อสอง ในบอลลีกนะครับ โดยสถิติของทั้งคู่เนี่ยเป็นบาร์เซโลนาชนะสองนะครับ เสมอสอง แล้วก็บาเลนเซียชนะได้สองครั้งนะครับ สถิติยังเท่ากันอยู่นะครับ วันนี้ก็ต้องเกิดสถิติใหม่ให้ได้นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับ บาเลนเซียเป็นอันดับแปดนะครับ แข่งแปดนัดมีสิบสองคะแนน บาร์เซโลนา แข่งเจ็ดนัดนะครับ มีสิบสองคะแนน บาเลนเซียมีแต้มบวกอยู่สี่ บาร์เซโลนาก็แต้มบวกอยู่สี่เช่นกันนะครับ แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด อยู่ในอันดับที่เก้านะครับสำหรับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาหกนัดหลังสุดผลงานของทั้งคู่นะครับ เป็นบาร์เซโลนานะครับสะดุดมาสองนัดติดนะครับโดยที่แพ้ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับในการไปเยือนสองประตูต่อศูนย์ไปแพ้บอล ถ้วยของยุโรปด้วยนะครับทางด้านของเบนฟิก้านะครับสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปิดบ้านรับเลบันเต้ในบอลลีกนะครับชนะได้ สามศูนย์ เสมอกับคาดิสในการไปเยือนนะครับ ศูนย์ศูนย์ เปิดบ้านรับกานาดาเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิกก็แพ้มานะครับ สามศูนย์ นะครับในบอลยุโรปนะครับเรียกกันได้ว่าแพ้ไปสามนัดนะครับเสมอสองนัดชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดนะครับสำหรับเจ้าบ้าน บาเลนเซียก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับ โดยที่ผลงานล่าสุดนะครับไปเสมอคาดิสแบบไร้สกอร์นะครับ แล้วก็เปิดบ้านรับแอตเลติโกบิลเบานะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนทางด้านของเซบีย่าแพ้มา สามหนึ่ง เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับแพ้ไป หนึ่งสอง นะครับไปเยือนโอซาซูน่านะครับก็ชนะได้นะครับฟอร์มสุดหรู สี่หนึ่ง ชนะทางด้านของอาราเบสนะครับในบ้านตัวเอง สามศูนย์ นะครับอันนี้คือหก นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับโดยที่บาเลนเซียนะครับชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับผมวันนี้ไปต่อกันที่ขุมกำลังของทั้งคู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทางด้านของคูมัน ปรับทีมกันเยอะทีเดียวนะครับมาในรูปแบบ สามห้าสอง นะครับผม โดยที่จะแปลกตานิดนึงนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของบาร์เซโลนาวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ เตอร์สเตเจนเหมือนเดิมนะครับสามกองหลังครับเป็นเดยงนะครับกาเซียและก็ มิกูซ่านะครับโดยที่ดันปิเก้นะครับมาเป็นกลางรับวันนี้ยืนคู่กับบุสเกตนะครับใช้กลางถึงห้าตัวแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กนะครับ ทางด้านของอัลบ้าและก็ทางด้านของเดสนะครับอัลบ้าอยู่ทางด้านซ้ายเดสอยู่ทางด้านขวานะครับสามตัวกลางมีบุสเกตปีเก้กาบี้นะครับที่จะทำเกมกันในแดนกลาง ก็คือไม่คิดจะบุกกันเลยเหรอครับ <laughs> ทางด้านของบาร์ซ่าเจ้าบ้านนะครับผมกองหน้ายังใช้เดปายคู่กับฟาตินะครับฟาติก็เป็นดาวรุ่งที่ฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับช่วงนี้ ไปดูกันต่อกันที่ของบาเลนเซียกันบ้างครับ ผู้เล่น ที่ โดนโทษแบนผู้เล่นที่เจ็บก็กลับมากันซะส่วนมากแล้วนะครับวันนี้บาเลนเซียมาในรูปแบบของ สี่สี่สอง ครับ ผู้รักษาประตูซิลเลเซนครับทางด้านขวาเป็นฟาวเคียครับคู่กลางเป็น ปอลิสตาครับยืนคู่กับดิคาบี้นะครับแล้วก็มีกาย่านะครับที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาลงริมเส้นทางด้านซ้ายนะครับ คู่กลางนะครับเป็นวัสกับยืนคู่กับกิโลมองนะครับทางด้านซ้ายนะครับริมเส้นด้านซ้ายเกมรุกเป็น โชเลอร์นะครับทางด้านขวาเป็นมูซ่านะครับมูซ่านี่ก็ฟอร์มจัดจ้านนะครับช่วงนี้ คู่หน้านะครับใช้เป็นโกเมสนะครับยืนคู่กับโกเดสนะครับ เรียกกันได้ว่าโกเมสก็เป็นตัวหลักนะครับที่จะพักบอลให้กับ กูเดสนะครับทำเกมแล้วก็ชิ่งกันในแดนหน้านะครับคู่นี้น่าจะออกมาสนุกกันทีเดียวนะครับเพราะว่าทั้งคู่นะครับต้องการชัยชนะกันทั้งคู่เพราะฟอร์มก็เพิ่งสะดุดกันมานะครับ วันนี้เหลาก่อนเกมก็จะมาเหลากันให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัว บาร์เซโลนาและก็บาเลนเซียที่พบกันวันนี้นะครับ ไปดูราคากันก่อนนะครับราคาที่เปิดมาเนี่ย บาร์ซ่าต่อลูกควบลูกครึ่งก่อนนะครับแล้วไหลลงมาเป็นหนึ่งลูกนะครับโมเมนตัมก็จะเทมาทางด้านบาเลนเซียนะครับแต่วันนี้ผมมองแล้วว่านะครับอัดกลางมาเต็มขนาดนี้นะครับเหมือนจะ ไม่ยอมเสียประตูเลยนะครับคูมันก็เน้นเกมรับไว้ก่อนนะครับที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็อาจจะใช้จังหวะช่วงชิงแล้วก็การ ต่อบอลชิงกันนะครับโดยที่ ฟอร์มของบุสเกตกับกาบี้เนี่ยในทีมชาติเนี่ยดูแล้วเนี่ย เริ่มเนียนตาขึ้นนะครับบุสเกตก็จะเป็นสไตล์ที่แย่งยากนะครับแล้วก็แย่งบอล กลับมาคืนได้ง่ายนะครับการบีบ ฟุตบอลนะครับการบีบพื้นที่ของบาร์เซโลนาเนี่ย อาจจะทำให้บาเลนเซียเนี่ย อึดอัดนะครับแล้วก็เสียบอลได้นะครับทางด้านของมูรินโญ่นะครับก็อาจจะมาเน้นเกมรับเช่นกันนะครับไม่เปิดหน้าแรก เกมครึ่งแรกอาจจะอึดอัดกันบ้างนะครับสกอร์อาจจะออกค่อนข้างไปทางด้านต่ำนะครับแต่วันนี้นะครับ ราคาของบาร์เซโลนาแพงเหลือเกินนะครับ คิดว่า เป็นทางด้านของ บาเลนเซียดีกว่านะครับ ก็ ให้อยู่ทางด้านของบาเลนเซียครับรองไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ดีกว่านะครับเพราะว่าบาเลนเซีย ภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่เราทราบกันอยู่แล้วว่า อาจจะเอา รถบัสที่นั่งมาด้วยนั่นแหละครับไปจอดกลางสนามเช่นเช่นกันนะครับวันนี้ให้เหลาก่อนเกมให้อยู่ทางด้านของบาเลนเซียครับ รองที่ ลูกควบลูกครึ่งครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับพิจารณาก่อนการลงทุนด้วยนะครับผมนักลงทุนทุกท่านวันนี้เหลาก่อนเกมก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับกับคู่ปิดท้ายแบบนี้แล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ในเหลาหลังเกมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเหลาก่อนเกมกลับมาเช่นเคยนะครับมาดูกันทางด้านของคู่ที่เตะกันวันจันทร์อีกทีนึงนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ